สวัสดีครับ มา ดูชุดวัยรุ่น โอ้ยมืด ต้องเปิดกล้องนะ เอ้ยเปิดไฟ ไหนเปิดไฟตรงไหนนะ
ไปแอบดูใครเขาล่ะ
กูหา
พี่เจมันเอาก๋วยเตี๋ยวแช่ตู้เย็นมันร้อน
เอาใครมานั่งด้วย
โอ
แล้วค่อยเป่าพัดล้ม
ย
อะไรนะ
อย่าเป็นพูดไปคนมันไม่รู้เรื่องหลายบู
ทำไม
เขาเอาเนื้อเขาป้อนก๋วยเตี๋ยวป้อนยากันอยู่
ยายว่าบอกมันทำก๋วยเตี๋ยวกินก็ไม่ทำ
มาเคี้ยวๆละเอาให้ยาย
ไม่รู้อ่ะ
ไปก็ไปหาคนนู้นคนนี้อีก
ยายพูดตามตรงยายไม่มี มีอยู่แต่ไม่เยอะ พอจะได้กลับ ใครไม่ไปยายไปคนเดียวก็ได้
สองพี่ชัดสวัสดีครับ
ขนาดยายไปบาง ไปนี่กลับมาแม่เธอยังไม่ตื่นนอน ยายไปไหนกับไม่รู้หรอก
โอ้โห นอนตี 4จะให้เราตื่นตี 5เหรอ
เคเอาไปไหนอ่ะ
ถ้ายายมีเงินน่ะนี่ในกระเป๋ายายไม่อยู่หรอกยาย
บ้าน ไม่ออกมาอยู่
สวัสดีครับ
ไปแล้ว มีเพราะมันไม่มีเงินหรอกถึงอยู่
อะไร เดินบนมือ แมว
ไทเกอร์
ก็เห็น แมวมันก็แมวมันก็ชอบรถอย่างนี้แหละมันก็ดม
หาว่ายายไปไม่ได้
ไป
ไปไหนก็ต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินมันไปไม่ได้หรอก
สองคนอิ่มกันหรือยังอ่ะ
เอ้าอะไร
แล้ว
ก็กิน
แล้วหากินแล้วเหรอ
มาหาบอกให้ทำให้พ่อ
เอาเยอะๆอะ
อย่าลืมกลับไปมาหากลับไปโทรนี่ด้วยนะ
น้องหลับเหรอ
ขอกล้องหน้า
เป็นหยัง เป็นหยัง
หมายเลขทะเบียน
ไปแล้ว
ถ้าได้ทะเบียนรถก็โอเค
น้องหลับเหรอ
อุบัติเหตุ
อาบน้ำอีกเปล่าโอเค
นอนดูการ์ตูนอยู่เลย
ดูการ์ตูน
เดี๋ยวก็หลับ
ขึ้นรถก็หลับแล้ว
รถก็หลับอยู่หลับในรถ
เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ตื่นตาโล่แล้ว
ได้อะไรเนี่ยเงียบๆคอนเทนต์
อุ้ยยุง
เมาส์มอย <coughs> คอนเทนต์เมาส์มอยช่วงเย็น เมาส์มอยช่วงเย็นกันนะครับ
แล้วโทรศัพท์ก็เอาไปป่ะน่ะ ไม่ได้เอาเครื่องของเจไปใส่
ไปเลย ให้แดดดิ
บางเวลาฉันจะเป็นพี่สาวให้เธอได้นะ
เกี๊ยวสับ
ไก่พอเปล่า ลูกชิ้นพอเปล่า
ไม่หรอก
วัยรุ่นทำกับข้าวมาดูวัยรุ่นทำกับข้าว นี่ทำก๋วยเตี๋ยว พริกน้ำส้มก็อยู่ในกระปุกนั่นน่ะ ปรุงให้เรียบร้อย พริกป่นหน้ากระปุกฟ้าสีเหลือง นั่นน่ะ ถูก แล้วก็น้ำตาลก็ฝาสีน้ำตาล น้ำมัน กระเทียมเจียว ใส่ให้ครบ กินให้อิ่ม ทำกะเหลาไปกินที่บ้านก็ได้นะ กะเหลา มาดู ปุนปุน ทำก๋วยเตี๋ยวให้พ่อ
ปุ๊บเรียบร้อยเสร็จ
กินให้อิ่มนะกินไม่อิ่ม
ไม่อยู่ใต้ล่าง
ถ้าคิดว่านี่ก็ห่อทำกับห่อไปกินที่บ้านก็ได้นะปูนทำเป็นแบบว่าแห้งอ่ะ บะหมี่แห้งอะไรเงี้ย เฮ้ย ผงพริก น้ำส้มสายชู คอนเทนต์
ครับ
สต็อปจุดไป เนี่ยปลาหมึกออกมาพ่อเธอกิน
กินว่ากินข้าวว่า ไม่
เยอะ เรียกว่าอะไร
ใส่ ตีน้ำมันให้ได้นะปูนไม่งั้นมันจะเส้นมันจะ เกาะตัว
ไม่ใช่ ตีในเส้นใช้ตะเกียบคนอีกทีก็ได้
นี่นะ
เฮ้ย พี่เดชาทำช่วย
นี่เราใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหม
ทำให้น้อง
ใส่แล้วเหรอ
ยังไม่ได้
แล้วก็ คนใช่ป่ะ คนที่ร้านมันก็ใช้ตะเกียบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ คีบเส้นมันออกก่อน มันเป็นก้อน
วัยรุ่นทำกับข้าว
นะเป็นก้อน เอาก้อนนี้ออก มันน้ำมันไม่ถึงก็เอาน้ำมันใส่หน่อยก็ได้แต่เจ๊ใส่เยอะ แบบทำเหมือนที่ทำเมื่อกี้จับ เขย่าเขย่าให้มันเส้นมันหลุดกัน น้ำแยกสุกแล้ว
ทำแห้งก็ได้นะ
ทีได้กินหมี่หยกมา
อือฮึ
เอามาแล้ว หมี่เหลือง หมี่หยก
ถ่ายคนหล่อ แอบดูพี่เป้ จ๊ะเอ
ป่วย
แอบดูคนป่วย คนป่วยกินข้าวกินยา แอบดู ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ หรอทำก๋วยเตี๋ยวห่อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ถุงอยู่ทางนี้ครับ ไปทำก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเป็นชี
เชฟ กับทางเด็ก พอป้าลูกชิ้น ลูกชิ้นไก่ ถ้าจะเอาไก่ออกมาแช่ตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ปูนปูนหันหน้ามาก่อน ฝากคลิปหน่อย เอาเลยฝากกดไลค์กดแชร์เลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ
<laughs>